สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิดเอาเคล็ดลับการดูแลมือและเล็บมาฝากค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือตัดเล็บมือนะคะให้เข้ารูปแล้วก็ไม่ปล่อยให้ยาวเกินไปนะคะ เพราะเวลาเราทำงานหรือหยิบจับสิ่งของอาจจะไม่สะดวกนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เล็บเปราะหรือหักได้ง่ายนะคะ และเล็บสั้นนะคะก็เป็นการดูแลรักษาความสะอาดที่ง่ายที่สุดนะคะทุกคน ต่อมานะคะเขาไม่แนะนำให้เรากัดเล็บนะคะทุกคน เพราะการกัดเล็บนะคะจะทำให้เล็บเสียรูปทรง และก็เชื้อโรคอาจจะเข้าไปในร่างกายของเราได้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะทุกคนก็คือไม่แนะนำให้ทาสีเล็บบ่อยๆนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้เล็บของเราเหลืองได้นะคะ ต่อมาค่ะเขาแนะนำให้เราทาครีมบำรุงมือและเล็บนะคะ ก็คือการทาแฮนด์ครีมนั่นเองนะคะทุกคน เพราะเป็นการบำรุงมือและเล็บไปด้วยนะคะ เพื่อให้มือและเล็บของเรามีสุขภาพดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีแฮนด์ครีมนะคะ นิดแนะนำว่าให้ใช้ตัววาสลีนนะคะ หรือปิโตรเลียมเจลนะคะ ทาบำรุงมือและเล็บนะคะ เขาเป็นตัวช่วยบำรุงมือและเล็บของเราให้ชุ่มชื่นเหมือนแฮนด์ครีมดีๆนี่เองค่ะ ต่อมานะคะ การรับประทานอาหารที่บำรุงเล็บให้แข็งแรงนะคะ ถ้าสังเกตว่าเล็บของเราฉีกหรือหักได้ง่ายนะคะ แนะนำให้เรารับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ เช่นพวกเนื้อสัตว์ เนื้อปลา หรือพืชตระกูลถั่วนะคะ จะทำให้เล็บเรามีสุขภาพที่แข็งแรงดีนะคะ แต่ถ้าเล็บเราขุ่นมัวนะคะ ให้เราทานอาหารที่มีวิตามิน B สูงนะคะ เช่นข้าวกล้อง และก็พืชตระกูลถั่วเหมือนกันค่ะ ส่วนถ้าเราเล็บขรุขระนะคะ ให้เราทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงนะคะ ก็เพื่อช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้นะคะ อย่าลืมเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปปฏิบัตินะคะ เพื่อมือและเล็บที่มีสุขภาพแข็งแรงสวยงามค่ะทุกคน